ครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อ พอดีนัดลูกค้าวันนี้นะครับผมก็ร้านหมอยา นัดช่างก๊อตให้มาทำไฟให้นะครับผมก็เปลี่ยน เปลี่ยนหลอด T8 ครับผม T8 เอ่อสิบชุดครับผม เดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยครับผมไป เดี๋ยวช่างก๊อตพาไปดูหน้างานครับ ก่อนลงมือทำนะครับผมไปโอเค ครับตอนนี้ช่างก๊อตก็ได้ เอ่อ ใกล้ถึงหน้างานแล้วครับผม หน้างานก็อยู่ในเมืองก็ไม่ไกลนะครับผมออกจากบ้านของช่างก๊อตก็ ประมาณครับผม แปด แปดโลได้นะครับผมประมาณนี้ครับ ร้านหมอยาโอเคครับผม เดี๋ยวช่างก๊อตหาที่จอดแป๊บนะครับ อืม โอเคครับผม ตอนนี้ช่างก๊อตก็ได้ถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวขอไปดูหน้างานข้างในกันเลยครับผม ครับว่ามีติดตรงไหนบ้างครับ ไป ก็ไฟข้างในร้านนี้ช่างก๊อตเป็นคนทำ คนเปลี่ยนนะผม เป็นคนเปลี่ยนทั้งหมด โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยครับ ไป เดี๋ยวช่างก๊อตดับรถแป๊บหนึ่งครับ ทั้งหมดกี่ชุดนะพี่
สิบ
สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ช่างก็ก็ไหน ไม่เป็นไปที่บ้านด้วยแม่งไฟกระชาก